ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมกับเช้าวันอ่าสายแล้วนะครับไม่เช้าแล้วเนาะวันนี้วันแรงงานนะครับผม วันที่หนึ่งเนาะก็หยุดกันนะครับเออใครที่หยุดก็มาดูแนวทาง นะเดี๋ยวช่วง ช่วงบ่ายๆเย็นๆจะลงลาวพัฒนาให้นะครับลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ก็ มา มาตัวเจาะตัวเน้นอยู่นะครับก็ห้าเก้าเสียดายสามตัวไม่มานะครับเมื่อวาน เนี่ยเออผมเขียนบอกว่าตรงนี้มันเขียนผิดมันจะมาตัวนี้หรือเปล่าห้าเก้า นะครับ ออก เก้าห้า เก้าหนึ่งครับเก้ามาแบบ กระจุยกระจายนะผมมีแต่เก้าสองไม่มีเก้าห้านะ ก็ไปเน้นล่างมีเจ็ดแปดเก้าคิดว่าเจ็ดแปดเก้าน่าจะติดมาเมื่อวานก็โอเคตามนั้นนะครับส่วนสี่ตัวก็ไม่มา หลักร้อยโอ้โหไปเน้นสองนี่ถ้าเอาหนึ่งนะถ้าผมเลือกหนึ่งนะสามตัวผม ได้นะครับตรงตัวโต๊ดเนี่ยหนึ่งห้าเก้านะครับ เออไปไปไปได้เด่นสองนะครับเพราะว่ามันได้คู่อ่ะพลาดไปแต่ไม่เป็นไรหลักร้อยไม่มาแต่มาที่หลักหน่วยแทนนะครับ ก็ถ้าเลือกหนึ่งนี่โอ้โหสายนี้ผมได้สามตัวเนาะหนึ่งห้าเก้า เออ ก็ได้สองสองตัวล่างตัวกลับนะครับห้าเก้าเมื่อวาน ตารางก็เก้าห้าไม่มีเลขหนึ่งนะครับ เก้ามาทั้งแถบเลือกสองกับสี่สายเหนื่อยหลุดครับ แต่ชุดเน้นผมมีห้าเก้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาผมเน้นแค่ห้าชุดก็เมื่อวานผมจับมาสิบชุดเนาะ คิดไว้ว่าสามสี่ห้าน่าจะมีมาเพราะว่ามัน มันชนอ่ะก็คือสามสี่ห้าสองสูตรเด่นมันมานะครับสามสี่ห้า แต่ ตัวประกบมันไม่มาก็คือมันมันมาแบบ ไปประกบกับเจ็ดแปดเก้าแทนเนาะผมก็มองไว้เจ็ดแปดเก้าน่าจะมาด้วยเพราะว่ามันน่าจะส่งที่รัฐบาลไทยมีเจ็ดมีแปดมีเก้าก็ส่งเก้ามา มาอย่างนี้ใครไปดู เอ่อ ที่ช่องสูตรลับนำโชคนะฝากด้วยนะช่องรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย ช่องสูตรลับนำโชคนะครับ สูตรลับนำโชคเมื่อวาน นี่ช่องนี้นะครับช่องเดียวกัน แอดมินคนเดียวกันนะครับก็เมื่อวานนะครับผมก็ลง ชุดสรุปหลักร้อยแล้วก็ ชุดเอ่อสองตัวสามตัวให้เรียบร้อยนะครับชุดเด่นบนนะครับ ไปดูได้นะครับสูตรลับนำโชคใครยังไม่ได้ติดตามหรือใครยังไม่ได้ไปดูนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรัฐบาลไทย อ่ะช่องนี้สูตรลับนำโชคนะครับไปดูได้เลยอ่าห้าเก้าผมมีเจาะที่รัฐบาลไทยด้วยนะเฮ้ยเมื่อวานตัวเด่น <laughs> มามานะครับถึงสายเหนื่อยผมหลุดแต่ตัวเจาะผมมาก็โอเคนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเน้นห้าชุดนี้ก็มาห้าเก้า นี่ตรงนี้นะครับก็ ก็มองไว้บนว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้โอ้ออกเก้า ห้าเก้าหนึ่ง <laughs> พลาดตัวเดียวเองนะไม่เป็นไรมาดู ลาวสตาร์ลาวสตาร์นี่ ผมเปลี่ยนสูตรเด่นใหม่ก็โอเคมาอยู่นะครับแต่ว่าตัวเจาะเมื่อวานก็ยังไม่ผ่านนะครับสำหรับลาวสตาร์ สายเหนื่อยนะครับออกหกหนึ่งตัวเดิมวันก่อนก็หนึ่ง วันก่อนหกหนึ่งเมื่อวานวันหนึ่งหกตัวเดิมนะ ก็มาหกมาเจ็ดอยู่เจ็ด จับเจ็ดหกเก้าออกอะไรศูนย์เจ็ดสาม หก มีแต่หกศูนย์นะครับหกเก้าไม่ถึงหกหนึ่งนะ เออก็ ออกตัวเดิมนี่ก็ ถ้าผมได้หนึ่งก็คงไม่จับให้อ่ะ ลาวสตาร์สูตรเด่นก็ก็มาอยู่อ่ะทีนี้ผมจะใช้สูตรนี้เป็นหลักแล้วก็จับ ประกบให้นะครับก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งกระโดดใส่นะดูไปพลางๆนะครับก็สำหรับลาวสตาร์ ส่วนฮานอยเมื่อวานให้ศูนย์กับหนึ่งเสียดายเหมือนกันนะครับก็สามตัว ไม่มาแล้วก็ตัวเจาะ ไม่มาปกนะครับเข้าไปรอบอื่นก่อนเนาะอย่างเช่นรอบที่มาก็คือ ตัวไหนกิจออกอะไรเมื่อวาน เจ็ดศูนย์ห้า สองสามผมบอกแล้วว่าน่าจะมีเก้าหรือศูนย์ ก็มานะครับก็มาก่อนเพื่อนเลยเจ็ดศูนย์ห้าเกือบสามตัวเหมือนกันตรงนี้ผมจับ เก้าห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า เก้าห้าศูนย์นี่ นะก็เกือบ กิจ กิจเอาไปก่อนแล้วนี่นะเด่นมันมาเนี่ยมันมีอยู่ กิจ กาชาติออกหกเจ็ดห้ากับ สามสามนะครับ เข้าเด่น พิเศษพิเศษนี่เมื่อวานขโมยซีนไปเหมือนกันนะครับออก ข้างบนเก้าเก้าหกก็มาตัวนี้นะครับเด่น แล้วก็ ล่างแปดศูนย์ นะครับก็เป็นตัวเน้นผมนะกิจ ตัวนี้มา ศูนย์แปดตัวกลับนะครับเป็นเป็นตัวเน้นตัวเน้นมาหมดเลยเมื่อวานก็มาที่พิเศษนะครับ ศูนย์แปดแล้วก็สามตัวเกือบแตกเหมือนกันออกบนเหมือนกันนะเมื่อวาน เฮ้ยข้างล่างแปดศูนย์อ่าเกือบแตกตัวนี้นะครับ เออกิจแต่พิเศษออกล่างนะครับเออ ศูนย์แปด แปดศูนย์ ปกตินี่แหละที่ผมเสียดายเมื่อวาน สามตัวนี่แหละ ก็คือเขาเอาศูนย์หนึ่งสูตรเด่นอีกศูนย์หนึ่งมาออก พี่น้องเลย ผมให้ศูนย์หนึ่งศูนย์ไปหลักร้อยแทนนะครับ เมื่อวานศูนย์กับหนึ่ง ไม่มาตรงนี้ครับปกติออก ข้างล่างสองสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดแปดก็คือเขาเอาสูตรที่ผมได้เจ็ดแปดที่ผมมากบศูนย์หนึ่งอ่ะที่ผมเน้นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอ่ะ จับตรงเนี้ยมันจะได้เลย สามตัวเนี่ยปกติผมก็เคยจับอยู่นะเจ็ดศูนย์แปด นะถ้างั้นจะได้สามตัวนะตรงนี้หนึ่งแปดก็มีนี่ ถ้าออกแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปดเราก็ได้อยู่สองตัวอยู่นะครับ ผมจับแปดศูนย์ห้า เก้าห้าศูนย์อ่าห้าไม่มาเนาะห้าไปอยู่ห้าสามศูนย์ ห้าอยู่ข้างหน้าแทน เนี่ยแปดศูนย์ถ้าใส่เจ็ดนี่ก็โอเคแล้วนะเปลี่ยนเป็นเจ็ด นะเสียดายตัวนี้ ศูนย์ไปหลักร้อยนะครับเมื่อวานก็คือที่จริงมันน่าจะมาเป็นเจ็ดศูนย์แปด แปดศูนย์เจ็ด ก็ยังไม่ขี้เหร่ก็คือมันยังมาตามแนวทางของผมอยู่มันเอาเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งที่ผมมาประกบตัวนี้ มาออกนะครับก็เป็นตัวเน้นด้วยแหละเออผมเน้นศูนย์มามาจริงด้วยครับศูนย์แต่ เสียดายที่ปกหลุดนะครับ นะถ้าเอาเน้นสิบหน่วยก็ไม่มา โอเค แต่ว่ามันมันไม่ขี้เหร่นะมันมาแบบนี้ก็คือถ้าจับดีๆก็สามตัว อืม ส่วน วี ไอ พี เมื่อวานนี่ ล่างหกหก ล่างหกหก วี ไอ พี ไม่มา ตรงนี้แล้วก็พัด สองสองสามสี่อันนี้หลุดนะเด่น เด่นหลุดสามรอบติดข้างหลัง อันนี้มาสามข้างบน เอา วี ไอ พี มาอะไรหกแปดหนึ่งมีไหม ตัวนี้ครับ เมื่อวานมาสามรอบนะครับ ก็มาตกกับ วี ไอ พี ครับโอเคก็ไม่ขี้เหร่นะก็คือมาแบบสามรอบอ่ะ คือยกเว้นปกอ่ะ สามรอบหลังอ่ะ พิเศษศูนย์แปด แล้วก็ วี พี หนึ่งแปดแปดหนึ่งอ่ะเออมันมามันกระโดดเอ่อตรง ปกติไปคือ มันไม่ใช่ไอ ออกเจ็ดศูนย์แปด แปดศูนย์เจ็ดอ่ะมันก็นิดเดียวนะครับ นี่ก็โอเคนะครับ สามรอบหลังผมมาพี บีเนาะ ยกเว้นปกใครตาม V กับ P ด้วยก็โอเคดีใจด้วยนะครับ ทีนี้มาดูของวันนี้นะครับลายยาวเหลือเกินวันนี้ วันนี้นะครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้เด่นเจ็ดแปดครับเจ็ดแปดนี่ลอยลำนะวันนี้นะเจ็ดแปดน่าจะมีนะครับ เจ็ดอะไรบ้างครับ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสี่ แปดหก แปดเก้า สามตัวนะครับจับ สี่เจ็ดแปดครับ เจ็ดแปดมัน มันเด่นน่าจะมานะครับวันนี้ก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดสี่ เจ็ดเก้านะครับผมมองไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้มาดูฮานอย ฮานอยนะครับ ฮานอยวันนี้ สูตรเด่นแต่ละรอบมัน ครับ อ่าอย่างกิจนะฮะมาดูเด่นรอบก่อนนะครับ เด่นรอบก่อน เฉพาะกิจเขาเด่นหกเจ็ดนะ กาชาดนะครับ กาชาดเก้าศูนย์ พิเศษ พิเศษเขาเด่นห้าหก ปกติ สามสี่ วี ไอ พี นะครับเด่นที่ ห้าหก พัฒนานะครับ สี่ห้าอ่ะวันนี้ผมจะจับเด่นอะไรวันนี้ผมให้ สามสี่นะครับนะสามสี่ ตัวเจาะผมก็จะเลือกปกตินี่แหละมาเป็นหลักเนาะก็ รู้สึกว่าสูตรจะไม่คล้ายกับสูตรอื่นนะครับก็คือสามสี่นี่เลือกปกติมาก่อนเลย อ่ะก็จะมีอะไรบ้าง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า สามแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้าครับ สามตัวนะผมเจาะไปที่ เก้าสี่ศูนย์กับ หนึ่งสี่ศูนย์ครับ เออมันเคยออกหนึ่งสี่ศูนย์จับไปหน่อย <laughs> ชุดเน้นนะก็จะมี สามศูนย์ สามเก้า สี่เก้า สี่ศูนย์ช่วงนี้เก้ามาดีนะครับเมื่อวานนี้เราก็เก้านะครับ อ่าไหมมีอีกไหม สี่แปด อ่ะทีนี้มาดู ปกติปกติสามสี่นะครับ นะเมื่อวานนี้ <laughs> ศูนย์ผมไปอยู่หลักร้อยแทนนะครับอ่าสามสี่ก็จะมี เด่นนะครับก็จะมองไปที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สามศูนย์ สามเก้า แล้วก็ ตัวรองลงมานะครับก็จะมี สี่แปด สามแปด สามหนึ่ง สามเจ็ดครับอ่ะทีนี้สามตัวก็ มองที่เก้าสี่ศูนย์กับ หนึ่งสี่ศูนย์นี่แหละนะครับนะประมาณนี้ เด่นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สามศูนย์ สามเก้าครับ นี่วันนี้ดักศูนย์ไว้หน่อย <laughs> มาดีนะครับเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ครับผม อ่ะสำหรับใครที่ ตามฮานอยนะครับก็ เนาะขอให้ปังนะครับ อ่า โอ้ยหลบ อ่ะทีนี้มาดูอ่า ฝากนิดนึงนะครับเนาะท้ายคลิปเนาะก็ฝากทุกคลิปนะครับสำหรับใครที่นะครับมีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันนะครับเรื่องเหงือก เรื่องฟันอ่า เสียวฟันปวดฟันนะครับนะ สายดื่ม กาแฟหรือแอลกอฮอล์นะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับก็คือยาสีฟันไทยสไตล์นะครับดูตรงนี้ด้วยนะครับไทยสไตล์ดูซูมดูนะครับไทยสไตล์เออไทยสมายนะครับพูดผิดนะครับไทยสมายนะครับ เอส พี สิบ นะไอตัวนี้ก็ หลอดละ เก้าสิบเก้าบาทนะครับสั่ง ลิงก์ที่ผมแปะไว้ก็คือลิงก์ Shopee นะครับนะถ้าสองหลอดก็น่าจะอยู่ตกที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับรวมค่าขนส่งนะครับ สองหลอดคุ้มกว่านะครับใครมีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันจัดตัวนี้ได้ครับผมเนาะก็ กดลิงก์ ตรงคลิปได้เลยนะคลิปก็จะมีขึ้นว่าดูสินค้านะครับกดลิงก์ตรงนั้นเลยใครสนใจนะครับมีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องฟันนะครับอันนี้ก็ใช้ไปนานก็ช่วยขัดฟันด้วยตัวนี้ก็ก็ขัดฟันให้ขาวขึ้นนะครับแล้วก็ลด กลิ่นปากได้นะครับใครมีปัญหาเรื่องเสียวฟันใช้ครั้งแรกรู้สึกเลยว่าหายนะครับเนาะเหงือกก็ไม่ปวดเหมือนเดิมแล้วนะครับฝากด้วยไทยสมายนะครับผม ลิงก์ ตรงคลิปได้เลยครับผมตรงคำว่าดูสินค้านะครับเออกดตรงนั้นเข้าไปแล้วก็เข้าไปกดสั่งใน Shopee ได้นะครับผมฝากไว้นิดนึงตรงนี้นะครับอ่ะโอเคท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับการ ลุ้นลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือนใหม่แล้วนะครับผมวันนี้คลิปยาวนิดนึง ขออภัยทุกคนนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ